สวัสดีครับ ผมเทพนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ วันหวยออกนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ ปีพ.ศ. 2563 นะครับ หลังจากนะครับได้รับกล่องพัสดุนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันเสาร์เนาะนะครับ รับมาตั้งแต่ 3 โมงนะครับ แต่ยังไม่ได้มีเวลาแกะนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจทั้งวันนะครับ ทั้งเดินทางนะครับต่างจังหวัดนะครับ วันนี้อีกนะครับ ก็ว่าจะแกะตั้งแต่ตอนเช้าๆ ก็มีเหตุต้องให้ไปธุระนะครับ ตอนเช้าจนถึงนะฮะขณะนี้ก็นะครับประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็มีเวลาได้มาแกะนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยครับ เป็นอาวุธปืนนะครับที่สั่งซื้อนะครับจากทางร้านปืนนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ แกะออกมาก็จะ เจอกล่องนะครับ กล่องนิรภัยกล่องกันกระแทกนะครับ เป็นปืนนะครับ ปืน CZ นะครับ ในกล่องก็จะมี ตัวลูกกระสุนนะครับ กระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ มา 1 กล่องนะครับ ก็ 50 นัดนะครับ 50 นัด 50 ลูกนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมี ตัวของแถมนะครับ เป็นแส้นะครับ อุปกรณ์ชุดล้างปืนนะครับ ตัวนี้ <laughs> แล้วก็จะมีตัว น้ำมันนะครับ น้ำมันล้างปืนนะครับ ตัวนี้ มาดูในส่วนของปืนกันนะครับ ปืนนะครับ เดี๋ยวจะแกะไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะตัวนี้ก็ยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้แกะนะครับ ก็จะแกะไปพร้อมๆกันกับทุกท่านที่กำลัง ติดตามรับชมอยู่นะครับแทนแทน นะครับ นี่เป็นเอกสารนะครับ ซื้อปืนนะครับ ขอซื้อปืนจากนายทะเบียนนะครับ เป็นใบป.3 นะครับ นี่ไปขอที่นายทะเบียนที่อำเภอนะครับ ก็จะซื้อปืนทุกครั้งนะครับ ก็ต้องไปขอปืนที่นายทะเบียนนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการมารีวิวในเรื่องของรุ่นของปืนนะครับ อาวุธปืนนะครับ ไม่ได้ ขายปืนหรือไม่ได้ขายเครื่องกระสุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ซึ่ง มา ซื้อมานะครับ แล้วก็มารีวิวในเรื่องของรุ่นของปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปืน Shadow นะครับ ปืน Shadow 2 นะครับ CZ Shadow 2 นะครับ เป็นปืน ที่ผลิตจากประเทศเช็กนะครับ ก่อนจะรีวิวนะครับ ก่อนจะไปหน้ามาหลัง <laughs> ขออนุญาตตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบในส่วนของ ปืนก่อนนะครับถอดแม็กมานะครับ ตัวนี้ตัวกดถอดแม็กนะครับ แม็กไม่มีกระสุนนะครับ แม็กไม่มีกระสุนปืนนะครับ ดูในส่วนของตัวกระสุนในรังเพลิงนะครับ เป็นปืนใหม่นะครับ เป็นปืนใหม่ นะครับ ไม่มีนะครับในรังเพลิง ไม่มีนะครับ นะครับ อีกรอบนะครับ ไม่มีนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ เป็นปืน CZ Shadow 2 นะครับตัวนี้ก็จะมี 9 นะครับ ขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ9คูณ19 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวบาร์โค้ดนะครับ จากทางร้านก็ยังไม่ได้แกะเนาะนะครับ มาดูที่ตัวปืนนะครับ โดยรวมนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของปืนก็ประมาณกิโลนิดๆนะครับ กิโลประมาณโล2โล3นะครับ ถ้าใส่กระสุน ลืมบอกไปนะครับแม็กตัวนี้นะครับ ทางร้าน แถมมาให้นะครับ แถมมาให้ 3 ตัวนะครับ บรรจุได้ ก็ ประมาณ 17 นัดนะครับ 17 นัดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบรรจุลูกกระสุนได้เยอะนะครับ พอสมควรนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นพวกตัวหกเหลี่ยม อะไรปืนนะครับ แล้วก็ที่จุกหู แล้วก็จะมีกุญแจนะครับ มีกุญแจล็อกมาให้ แล้วก็ จะมีคู่มือปืนนะครับ ตัวนี้คู่มือการ ใช้ปืนนะครับ ตัวนี้ นะครับมีมาให้อย่างดี นะครับ มาดูที่ตัวปืนนะครับ ตัวปืนนี่เป็น วัสดุที่ผลิตนะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กทั้งดุนมาเลยนะครับ เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ ตัวศูนย์หน้านี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวโพลิเมอร์นะครับ ร่องปืนก็จะมี ตัวกัดลายนะครับ เป็นร่องทำร่องมานะร่องตรงนี้มานะครับ เพื่อที่จะ ตัดแสงนะครับ เป็นศูนย์หน้าจะเป็น โพลิเมอร์สีแดงนะครับ ศูนย์หลังนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีปรับซ้ายขวามานะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นร่องนะครับ กันลื่นนะครับ กันลื่น นะครับ เวลาชัก หรือว่าชัก ด้านหน้าก็ได้ safety นะครับ ก็จะให้มาเป็น2ข้างนะครับ safety 2ข้าง นะครับ ซ้ายขวานะครับ safety นี่นะครับ safety มา ตัวนี้ก็จะ ใส่ชุดแต่งนะครับ จะเป็น พวกร่องนะครับ ที่เขาไว้ติดตั้งไฟฉายนะครับ ตัวนี้ นะครับ ต้องบอกว่าปืนเนี่ยนะครับ โดยรวมนะครับ สวยงามมากนะครับ น้ำหนักก็พอดีพอเหมาะนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของนะครับ ด้ามปืนนะครับ ด้ามปืนตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม สีน้ำเงินนะครับ กัดลายมานะครับ CZ Shadow 2 นะครับ สวยมากนะครับ ตัวด้ามปืนก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งมานะครับ โดยส่วนตัวนะครับชอบนะครับ ชอบตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าจับรู้สึกว่าเหมาะมือนะครับ เวลายิงก็ ที่ทำมานะครับ คิดว่า ปืนลักษณะนี้นะครับจะเป็นปืนที่ เวลาเราจับเราอะไรค่อนข้างที่จะจับแบบถนัดนะครับ การควบคุมปืนนะครับ เวลา เรายิงมันจะมีแรงสะท้อนนะครับ แรง recoil นะครับ ก็น่าจะ ควบคุมได้ดีกว่านะครับ ปืนตัวนี้เขาบอกว่านะครับมีความแม่นยำมากนะครับ มีความแม่นยำมาก เพราะว่าเป็นปืนที่ใช้ในสนามแข่งขันนะครับ เป็นปืนที่นักกีฬานะครับเลือก ใช้นะครับเพื่อการแข่งขันนะครับ เพื่อการกีฬานะครับ เพราะบอกว่ามีความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้เป็นปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่จากทางโรงงานผู้ผลิตนะครับ จากประเทศเช็กนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 90,000 นิดๆนะครับ 90,000 นิดๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อออกมาใหม่ๆ ก็อยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ส่วนตัว ที่ด้ามจับนะครับ เป็นอลูมิเนียมสีส้มนะครับ อลูมิเนียมสีส้มก็รู้สึกว่าจะ ประมาณ ราคาก็อยู่ประมาณแสนกว่าอยู่ แต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ไม่มีข้อมูล นะครับ ก่อนที่จะมาตัดสินใจนะครับ ซื้อตัวนี้นะครับ จริงๆนะครับ ก็ตั้งใจที่จะซื้อปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปืนพกซ่อนนะครับของ Sig Sauer นะครับ เป็น P938 นะครับ P938 Spartan นะครับ ก็จะมีรูปนักรบนะครับ เป็นนักรบกรีกโบราณนะครับ เป็นปืนส่วนใหญ่เขาจะซื้อสะสมนะครับ เป็นปืนสะสม ซึ่งเป็นมันจะออกโบราณโบราณทำแบบเก่าๆ แต่ว่าเป็นปืนใหม่นี่แหละนะครับ จะขนาด3นิ้วนะครับ เล็กมาก ตัวนั้นจะบรรจุกระสุนได้ประมาณ 7 นัดนะครับ ตั้งใจที่จะซื้อจะเอาตัวนั้นนะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ110,000นะครับ110,000บางร้านก็150,000อะไรประมาณนี้ แต่ด้วยงบประมาณของผมนะครับ แล้วก็ เผอิญว่าไป มี พี่ชายนะครับไอเฮีย นะครับไอเฮียหลัง แกก็เลยเห็นตัวนี้ลดราคาก็เลยส่งมาให้นะครับ ก็เผอิญว่าชอบชอบชอบนะครับ ชอบตัวนี้ ก็เลย ตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่า 1 ในเรื่องของงบประมาณ 2 ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าในเรื่องของการ บรรจุกระสุนนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ ก็ 17 นัดนะครับ แถม แม็กมาอีกตั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็พอเหมาะมากนะครับ น้ำหนักพอเหมาะมาก นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบ จะว่ายาวก็ยาวนะครับ ก็ขนาดลำกล้องก็ประมาณ 4.8 4.8 4.9 นิ้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ ในส่วนของตัวสปาร์ตันนะครับของ Sig Sauer P 938 ก็คงจะ <laughs> แต่ก็ยังอยู่ในใจอยู่นะครับ ก็ยังอยากได้อยู่ก็คงต้องหางบประมาณนะครับ ใน โอกาสต่อไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ เลยต้องซื้อตัวนี้มาเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับส่วนตอน 5 เดือนที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสรีวิวนะครับ ลงช่อง YouTube นะครับของไอ้กึ่มก่องข้าวใหญ่ไปอยู่นะครับของสบตกึ่มก่องข้าวใหญ่ไปก็จะ รีวิวในส่วนของตัวลูกซองนะครับลูกซองตัวนั้นจะเป็นลูกซอง กึ่งอัตโนมัตินะครับของเดย่านะครับของปืนสัญชาติตุรกีนะครับเดย่า MK12 นะครับ14 นิ้วนะครับตัวนั้นก็ยังไม่ได้ยิงนะครับยังไม่ได้ยิง แต่ก็คงต้องหาเวลาไปยิงแล้วก็ทำคลิปออกมานะครับจริงๆก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเก็บสะสมอาวุธปืนนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ยิงนะครับในเรื่องของการยิงการอะไรอย่างนี้ก็ ยังไม่ได้เก่งนะครับก็ต้องศึกษาหาข้อมูลอีกนะครับก็ตัวนี้นะครับโดยรวมเนาะนะครับ ปืน CZ นะครับ CZ Shadow 2 นะครับโดยรวมสวยมากนะครับสวยมากตัวจริงก็สวยมาก นะครับไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังที่เลือกนะครับตัวนี้เป็นนกนอกนะครับนกนอกนะครับตัวไกก็ค่อนข้างที่จะ นิ่มนะครับนิ่มมากนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับไม่ผิดหวังนะครับที่เลือกเนาะนะครับส่วนใครที่กำลัง มองหานะครับมองหาอาวุธปืนนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับให้ท่านนะครับสมราคาแล้วก็สวยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นปืนของ ราชการที่เขาซื้อกันเนาะนะครับปืนราชการก็ราคาของราชการก็ตามหน่วยงานที่เขาซื้อก็ประมาณ 70,000 กว่านะครับ 70,000 กว่านะครับถ้าเป็นราคาประชาชนทั่วไปอย่างผมซื้อมานะครับปืนร้านค้า ทั่วไปก็เนี่ยแหละครับอยู่ประมาณ 90,000 นะครับ 90,000 นิดๆนะครับหรือว่าจะเป็น 89,000 อะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม